พี่พลเห็นยายนุชกับหมอวัดไหม นันว่าสองคนนี้ เขาดูเหมาะกันดีนะคะ
พูดอะไรของแกฮะ
ก็พี่อยากจะแยกยายนุชกับไอ้ชยาไม่ใช่หรอ หมอวัดเนี่ยทั้งหล่อ นิสัยก็ดีมีความรู้ ความประพฤติดีหน้าที่การงานก็ดีสองคนนี้ เขาดูเหมาะกันดีนะคะ ถึงแม้หมอวัดเนี่ย จะไม่รวยมากแต่นันรู้ ว่าพี่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอก
แกคิดจะจับคู่สองคนนั้น คิดเหรอว่าคนอย่างยายนุชจะยอม
อ่ะ ก็ไม่แน่นะคะ ยายนุชกับหมอวัดเนี่ยเขาก็เคยมีข่าวด้วยกันมาก่อน นี่ตอนยายนุชอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหมอวัดเขาก็ดูแลยายนุชเป็นอย่างดีนะคะ นั่นว่านะสองคนเนี้ย อาจจะแอบแอบดูกันอยู่ก็ได้อะ อย่างน้อยจับคู่ยายนุชกับหมอวัด ก็ยังดีกว่าไอชยานะ